ท่ามกลางเส้นทางที่คดเคี้ยวปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และภูเขาอันสูงตระหง่าน อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งในอดีตถือได้ว่าเป็นเมืองที่อยู่ห่างไกล และการสัญจรค่อนข้างจะลำบาก ประมาณปีพุทธศักราช 2396 มีมุสลิมกลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากประเทศปากีสถานตะวันออก ปัจจุบันเรียกประเทศบังกลาเทศ โดยผ่านมาทางประเทศพม่า เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียง ได้อพยพมาทำมาค้าขายในดินแดนแห่งนี้ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีหลายเชื้อชาติ เช่นไทยใหญ่ ตองซู กะเหรี่ยง จีน พวกเขาอยู่อย่างไรในสังคมที่มีความหลากหลายเช่นนี้ ชาติพันธุ์ ศาสนา วิถีวัฒนธรรม นายสุริยา อลามวงศ์ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนเล่าให้เราฟังว่า
ผมสุริยารามวงศ์หรือฮัจญีอุสมาน ตำแหน่ง ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าผมใส่หมวกสวมหมวกหลายใบมากนะครับ ใบที่มีความสุขแล้วก็ใบที่รู้สึกว่าทำงานแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุดนั่นก็คือ ตำแหน่งที่ดูว่าเล็กที่สุดคือประธานชุมชนมุสลิมที่นี่ครับ ผมทำหน้าที่กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในฐานะรองประธานนะครับ ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำหน้าที่คอเตบมัสยิดยามีอะตุลอิสลามแห่งนี้ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งประธานชุมชนมุสลิมซึ่งผมเรียนให้ทราบในเบื้องต้นแล้วว่าเป็นตำแหน่งที่เล็กที่สุด เล็กกว่าผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับ แต่ว่าเป็นตำแหน่งที่ผมทำงานแล้วรู้สึกจะมีความสุขที่สุด เพราะได้ทำงาน ในระดับ ขออนุญาตยืมคำพูดมาใช้นะครับตรงนี้ก็คือรากหญ้า ที่เป็น เข้าถึงกลุ่มบุคคลกลุ่มผู้คนในทุกกลุ่มนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือได้สร้างปฏิสัมพันธ์ ในการบอกถึงภาพลักษณ์อัตลักษณ์ของ มุสลิมถึง ความเป็นอยู่และก็สภาพการภายในของเราต่อพหุสังคม ได้ชัดเจนที่สุด ที่มัสยิดแห่งนี้นะครับเริ่มก่อตั้งกันมาตั้งแต่สมัยปี 2396 โดยพื้นที่ยังไม่ได้ถูกวะกัฟแต่ว่าเป็นพื้นที่ของคุณตาทวดที่ท่าน จัดให้มีการนมาซรวมที่นี่เป็นเบื้องต้นนะครับโดยกลุ่มมุสลิมที่มาเนี่ยกลุ่มมุสลิมที่ว่าเมื่อเดินทางมาจาก ประเทศของตัวเองนะครับสมัย 2396 เข้าใจว่า ยังไม่มีประเทศอินเดียปากีสถานนะครับยังเป็นชมพูทวีปอยู่ ซึ่งคนเหล่านั้นเมื่อมาหากินมาทำมาหากินมาค้าขายในประเทศพม่า ยุคหนึ่งในช่วงเวลาที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยเขามีการค้าที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกลุ่มเหล่านี้ก็มาหากิน มาทำการค้าขาย มีกลุ่มหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นนักสู้ที่อยากจะไปไกลกว่านั้น แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงของเมืองเนี้ยคือ เมืองไมลองยีนะครับเป็นภาษาพม่า ไมลองยีเมียวเมียวแปลว่าเมือง ไมลองยีน่าจะ มีความหมายมาจาก คำว่าเมืองที่มีแร่ก้อนใหญ่หรือมีแร่เยอะเพราะสมัยก่อนเนี่ย เมืองนี้มีเหมืองแร่เยอะมากครับ มุสลิมเมื่อเข้ามาอยู่ก็เริ่มบริบททางการค้านะครับกลุ่มที่ว่าเนี่ยที่พูดถึงอยากจะเลยไปดูซิว่าเมืองนี้มันเขาว่าผู้คน มีน้ำใจที่งดงามและก็บ้านเมืองก็ดูสุขสงบร่มเย็นเนี่ยมันเป็นยังไงเมื่อมาถึง ก็ได้พบได้เห็นสิ่งที่ ได้รับฟังว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยปักหลัก เมื่อปักหลักแล้วเนี่ยก็มีผู้วากาฟที่ดินให้สร้างมัสยิดขึ้นมาแล้วก็ร่วมกันคิดกับผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะครับ ซึ่งสกุลแรกๆที่เข้ามาแล้วก็มีบทบาทในการจัดตั้งชุมชนก็คือ สกุลชัยวงศ์นะครับอารามวงศ์ภูลวานิชสกุลจิตสว่างสกุลน้อยสกุล ในการบริหารของเราก็จะมีคณะกรรมการมี สัปปุรุษนะครับมี อิหมัมมีคอเตบบิลานเหมือนกับที่อื่นๆที่สำคัญในพื้นที่ของเราเนี่ย จะไม่ค่อยมีเรื่องความขัดแย้งนะครับเพราะว่า มัสยิดเราไม่มีทรัพย์สิน มากมาย แทบจะไม่มีทรัพย์สินเลยนะครับ การใช้จ่ายของมัสยิด ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือ ค่าคุณครูสอนฟัรดูอีน บุคลากร ศาสนบุคคลนะฮะบุคลากรทางศาสนาเนี่ย เราได้รับอนุเคราะห์จากชาวสัปปุรุษทั้งหลาย คนมีน้อยเขาก็ให้น้อยคนมีเยอะเขาก็ให้เยอะ ก็บริหารกันมาอย่างนี้ชั่วนาตาปีนะครับตั้งแต่อดีตตั้งแต่เริ่มก่อตั้งชุมชนมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็นับเวลาผมว่าเกิน150 ปีแล้ว เราก็ยังคงบริบทนี้อยู่ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ทำให้เรามีความรัก และก็ยึดมั่น ในอุดมการณ์เดียวกันและก็มีความสามัคคีมีการร่วมแรงร่วมใจกันได้เพราะเหตุ ว่าเราต้องร่วมแรงกันเสียสละเพื่อมัสยิดนะครับเรา อาจจะไม่มีเรื่องราวของผลประโยชน์อะไรที่จะต้องมา จัดการนะครับก็เลยความขัดแย้งเราก็เลยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้เรามีศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอิสลามและชาติพันธุ์มุสลิมล้านนาตะวันตก วงเล็บบริบทลุ่มน้ำสารวินที่มันก็เริ่มมาจากการที่เขา ขอมาฟัง เรื่องราวของพวกเรา แรกๆก็คงจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ก่อน เมื่อเราพูดเรื่องประวัติศาสตร์เราก็แทรกหลักการศาสนาเข้าไปว่าเราอยู่กันอย่างนี้ ที่เราอยู่กันได้แล้วเรามีความรักใคร่กัน หมายถึงรักใคร่กันเองนะครับ แล้วก็รักใคร่คนอื่นๆที่เขาอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าเขาจะเป็นศาสนิกชนที่มีความเชื่อ แตกต่างกันเนี่ย เรารักหมดเราเป็นเพื่อนมนุษย์ศาสนาอิสลามสอนให้รักเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่ให้รักแต่มุสลิมเท่านั้นนะครับ โดยที่การรัก ในหมู่มุสลิมก็เหมือนกับรัก ในแบบพี่น้องที่คลานตามกันมา แต่พี่น้องที่ห่างออกไปเราก็ต้องรักด้วยนะครับเขาเจ็บเขาไข้เขาป่วยไข้ลำบากอะไรเราก็ต้องให้การดูแล เราต้องให้ความรักต่อเขาศาสนาอิสลามสอนอย่างนั้นจริงๆเพราะเรากลับไปดูหลักการศาสนาอิสลามสอนว่า คนที่ดีที่สุดในทัศนะของพระผู้เป็นเจ้านั้นคือคนที่ทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์มากที่สุด
อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติต่อผู้มาเยือนในชุมชนและมัสยิดของเขา มีวิธีการมอบของกำนันที่น่าสนใจยิ่ง
คนเมื่อเข้ามาได้ฟังประวัติศาสตร์แล้วก็ได้ฟังหลักการของศาสนาอิสลามบ้างเนี่ยเขาก็เกิดความสนใจต่อไปอีกแล้วก็ไปเล่าสู่กันฟัง ก็มี request เข้ามามีข้อเรียกร้องว่าขอมาเยี่ยม ขอมาฟัง จากที่มาฟังเรื่องราวของชุมชนก็กลายเป็นขอฟังธรรมะของศาสนาอิสลามสิว่าสอนอะไร จนกระทั่งวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับมีกลุ่ม มีคณะบุคคล มีสถาบันการศึกษาทุกระดับ ผมกล้าอ้างว่าทุกระดับตั้งแต่ระดับปริญญาเอก ของมหาวิทยาลัย ในภาคเหนือเรานะครับ ระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยทางภาคใต้อย่างเช่นมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ย มาที่นี่ดูเหมือนจะทุกปีนะครับ ระดับมัธยมประถมในพื้นที่ก็เข้ามาหลั่งไหลกันเข้ามาปี11ปี 2559 นี้มากกว่า 3,000 คน จากต่างศาสนิกทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเขาระบุชื่อของโครงการเลยว่าเป็นโครงการธรรมสัญจรน่ายินดีนะครับที่เขาสนใจหลักการของศาสนาอิสลามว่าเขาจะนำหลักธรรมของศาสนาอิสลามไปปริวัติ บริบทชีวิตของตัวเองอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ได้ทำนะฮะอยากจะเล่าตรงนี้เผื่อว่ามันจะเป็น เรื่องราวที่หลายๆที่อาจจะหยิบยืมไปแล้วก็ไปใช้เป็นประโยชน์ก็คือเรามีอินทผลัมที่ได้รับบริจาคก็คือ ผมได้แบ่งเป็น 4-5 เม็ดแล้วก็จัดเป็นซองเล็กๆนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์แปะ เล่าเรื่องของอินทผลัมในอัลกุรอานและประโยชน์ของมัน ซึ่งมันเป็นการบอกกล่าวถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานเกี่ยวกับอินทผลัม เขาก็จะไปคลิกดูในอินเทอร์เน็ตว่าโอ้มันอินทผลัมนี่มันมีประโยชน์อย่างไรทำไมกุรอานจึง กำหนด ให้มุสลิมได้กินนะมันเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์เนี่ยน้ำผึ้งกับอินทผลัมเนี่ยเขาก็จะไปคลิกดู ตอนที่เรามอบให้เขาเนี่ยเป็นของชำร่วยที่เขาได้เข้ามาเยี่ยมมัสยิดเราเนี่ยหลายคนเขาตื่นเต้นครับคนที่นี่ห่างไกล จำนวนมากไม่รู้จักเลยว่าอินทผลัมคืออะไร พอเราเล่าให้เขาฟังว่ามุสลิม ถูกสั่งไว้ในกุรอานกำหนดให้ อินทผลัมกับชีวิตเราเนี่ยเหมือนกับตีคู่กันมาเลยอยู่ด้วยกันเลยโดยการเล่าถึง การดำเนินชีวิตของท่านนบี เกี่ยวข้องกับอินทผลัมเสียทั้งสิ้น เราเล่าให้เขาฟังเมื่อวันที่เรามอบเมื่อตอนที่เรามอบให้เขาเนี่ยว่า อาหารคำแรกหลังจากที่เราละศีลอดเนี่ยนบีสั่งว่าให้ทานอินทผลัมนะ อันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยอาหารคำแรกของมนุษย์ในโลกนี้ เมื่อทำอากิกอฮ์เนี่ยเขาจะมีพิธีการตะฮนีก หรือเปิดปาก อิหมัมก็จะนำอินทผลัมซึ่งอาจจะบดแล้วเคี้ยวแล้วเนี่ย ป้ายบนเพดานปากของทารกที่ทำการอากิกอฮ์นั่นคืออาหารคำแรกของมนุษยชาติซึ่งอาจจะ แช่ไว้ในน้ำผึ้งก็ได้นะครับ โดยที่สองเรื่องนี้ถูกกำหนดไว้ในถูกเล่าเรื่องไว้ในคัมภีร์กุรอาน เมื่ออัลลอฮ์กำหนดให้เราว่าอาหารคำแรกของมนุษย์อื่นใดนอกจากน้ำนมแม่แล้วเนี่ย เหมือนกับอัลลอฮ์สั่งไว้ว่าให้ทานอินทผลัมกับน้ำผึ้งนะ สองอย่างนี้ เมื่อมีการวิจัยวิเคราะห์ทางโภชนาการแล้วเนี่ยก็จะพบว่ามันไป ล้างลำไส้มันให้ประโยชน์มหาศาลต่อร่างกายมนุษย์ พอเราบอกแค่นี้เองเนี่ยคนที่เขาได้รับอินทผลัมเนี่ยเขารู้สึกดีใจตื้นตันด้วยครับบางคนน้ำตาซึม ว่าเราเอาของที่ทรงคุณค่ามหาศาล มันเปรียบได้ประหนึ่งของที่ประทานมาจากพระผู้เป็นเจ้าให้แก่มนุษยชาติ แล้วเราก็บอกกับเขาว่ามุสลิมเมื่อได้ให้อินทผลัมใครนั้นมันเสมือนว่าเราเอาจิตวิญญาณเอาความรักของเราทั้งหมดทุ่มเทให้กับเขา
ต่อคำถามที่ว่ามุสลิมเราจะปฏิบัติตัวตนในสังคมปัจจุบันเช่นไร
ณวันนี้นะครับเรามีภารกิจเพิ่มขึ้น ในแต่ละบุคคล ที่มีตัวตนแล้วก็ถือว่าตนเองเป็นมุสลิมมีคำปฏิญาณตนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นั้น เรามีภารกิจเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นกระจก สะท้อน ถึงมุสลิมสังคมมุสลิมทั้งโลก โดยการปฏิบัติ ตามสิ่งที่นบีสอน ในเรื่องของอัคลักษณ์ส่วนตัวเรา เราจะอยู่กับเพื่อนบ้านที่เป็นศาสนิกอื่นเราต้องแสดงให้เขารู้ว่ามุสลิมมีความเป็นอยู่อย่างนี้และมุสลิมรักเขา ต้องรู้จักการให้การอิกรอมทั้งหลายนั้นเราต้องให้เขาก่อน เขาจึงจะให้เราตอบแทน เหมือนกับที่นี่ที่ทำกันมานะครับ เราให้เกียรติเขาก่อนเรามีเรื่องราวของซีฟัตอิกรอมและก็ซีฟัตมุฮับบะห์คือการให้เกียรติและความรักเนี่ยมันเป็นซีฟัตที่สูงส่ง และไม่จำเป็นจะต้องแสดงต่อมุสลิมเท่านั้นเป็นหน้าที่โดยซ้ำไปที่เราต้องแสดงต่อ ประชาคมต่อศาสนิกอื่นให้ปรากฏ โดยตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราหนึ่งคนเนี่ยเราทำได้กับเพื่อนหนึ่งคนหรือสองคนเราคิดดูสิมุสลิมเราเป็นพันล้านเราไม่ต้องไปพูดถึงเป้าหมายว่าจะต้องดึงเขามาเป็นมุสลิมอะไรต่างๆไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเราทำให้เพียงแต่ว่าให้เขารักมุสลิมได้นั้นเป็นเรื่องที่ดีเลิศประเสริฐสุดแล้วนะครับให้เขามีความเข้าใจว่าศาสนาอิสลามไม่ได้ดุร้ายนะศาสนาอิสลามหรือคนมุสลิม สอนให้มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์นะ ถ้าหากว่าเพื่อนเราติดบ้านเรานี่เรายังทำให้เขารักเราไม่ได้ มันเป็นการยากที่จะไปบอกให้ประชาคมหรือชาวโลกเขาว่า มุสลิมดีอย่างไร และมุสลิมให้ความรักอย่างไรเพราะเราเองเนี่ยคนข้างบ้านเราเนี่ยเราไม่เคยแสดงความรักหรือให้เกียรติเขาเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องวาญิบเป็นเรื่องจำเป็นแล้ว สำหรับตัวต่อตัวหมายถึงคนที่เป็นพ่อจะต้องบอกบริวารในบ้านหมายถึงภรรยาด้วย ลูกๆทั้งหลายด้วย ว่าจะต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อเพื่อนบ้านอันนี้เป็นเรื่องสำคัญลำดับต้นๆเป็นภารกิจที่ใครๆก็ปฏิบัติได้ ถ้าเรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอเรียกร้องครับทุกท่านทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องแสดงซีฟัต อิกรอมกับซีฟัตมุฮับบะห์ เป็นผู้แทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉายภาพความเมตตาการุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่ประชาคมครับ วัสสลามุอะลัยกุม
เหล่านี้คืออีกหนึ่งความงดงามในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม สิ่งที่พวกเขาคิด สิ่งที่พวกเขาทำอินชาอัลลอฮ์จะนำมาซึ่งสันติสุขแก่สังคมโดยรวม รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติไวนิว